สวัสดีครับวันนี้ครับผมช่อง Monthon the Channel กันอีกแล้วเออ นี้นะครับผมก็จะมาเล่าประวัติขององค์พระอวโลกิเตศวร หรือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
คำเตือน ถ้าความรู้ของผมหามาไม่ตรงกับผู้ใด ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ประวัติของพระอวโลกิเตศวรเนี่ยตำนานเล่าว่านะครับท่านเป็นบุตร ของเอ่อกษัตริย์เมี่ยวจวงนะครับผมมีพี่น้องร่วมกันสองคนคือเมี่ยวอิมกับเมี่ยวหยวนนะครับผม เมื่อยังวัยเยาว์เนี่ยเอ่อ กษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยกลุ้มพระทัยนะครับกลุ้มใจ ว่าจะไม่มีลูกสืบราชสมบัตินะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อกษัตริย์เอ่อเมื่อเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมานะครับ กษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านเนี่ยขึ้นครองราชย์นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย พระอวโลกิเตศวรหรือเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านของเราเนี่ย นะครับผมท่านเนี่ยเป็นพุทธมมกะ นะครับรู้แจ้งเห็นธรรมตั้งแต่เด็กนะครับผมตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อท่านโตมาเนี่ยท่านก็เข้าแต่วัดเลยนะครับเหมือนกับ คนเข้าแต่วัดแต่เหมือนคนแก่นะ เข้าแต่วัดอย่างเดียวครับแล้วก็ไปบวชชีด้วยรู้สึกว่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมี่ยวจวงก็เกิดความคิดแค้นใจในในใจนะว่าจะทำทุกทางไม่ให้ไม่ให้เมี่ยวซ่านไม่ให้เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านองค์หญิงเมี่ยวซ่านเนี่ย ค้นพบหลักธรรมอันแท้จริงนะครับ จึงทำให้เมี่ยวจวงเนี่ยไปเผาวัดบังคับให้พระสึกบังคับให้พระกินเนื้อแล้วก็เผาคัมภีร์ตำราต่างๆนะครับจนทำให้บาปกรรมของเมี่ยวจวงเนี่ยเพิ่มมหาศาล นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเ เจ้าแม่กวนอิมหรือพระอวโลกิเตศวรเนี่ยก็หนีเข้าไปในป่า นะครับผมไปนั่งสมาธิจนตรัสรู้เป็นโพธิสัตว์ นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกษัตริย์เมี่ยวจวงนะครับสิ้นอายุขัยหรือตายนะครับผมกษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยจิตของกษัตริย์เมี่ยวจวงนะครับก็ไปโผล่อยู่ใน ขุมนรกที่ขุมที่ลึกที่สุดก็คือขุมที่สิบแปด นะครับผมไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ นะครับผมพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยตั้งปณิธานว่า ลูกคนไหนนะครับอกตัญญูถึงแม้จะตรัสรู้เป็นโพธิสัตว์ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยก็ถอดจิตนะครับ สี่สิบเก้าวันนะครับ ลงไปยังโลกนรกหรือยมโลกเนี่ยเพื่อไปช่วยพ่อแต่หลังจากนะครับที่ลงไปแล้วเนี่ยก็เจอกับพวกวิญญาณบาปต่างๆนะครับเขาถามว่านะครับพวกเขาที่ตายฟรีทำไมช่วยแต่พ่อนะครับลำเอียงนะครับเจ้าแม่กวนอิมถูกด่าไม่ใช่ว่าถูกด่าหรอกครับเขา น้อยใจรู้สึกว่านะเขาน้อยใจนะครับผม เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็ดึงจิตขึ้นมาแล้วก็บอกกับ เจ้าอาวาสที่ท่านไปพำนักอยู่นะครับบอกว่าท่านเนี่ยจะดึงจิตกลับไปอีกรอบหนึ่งสี่สิบเก้าวันเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าท่านเนี่ยต้องสละแขนสละดวงตาไปบ้างนะครับสละแขนสละดวงตาในโลกทิพย์นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ถอดจิตนะครับลงสู่นรกภูมิเหมือนเดิมนะครับเมื่อเจอกับวิญญาณตัวเดิมแหละวิญญาณกลุ่มเดิมท่านก็ได้ตัดแขนไปให้ก็คือสละบุญไปให้นิดหน่อย นะครับจึงทำให้ท่านเนี่ยสามารถโปรด พุทธบิดาหรือว่ากษัตริย์เมี่ยวจวงได้จนทำให้กษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยขึ้นมาเกิด นะครับแต่ว่าเวรกรรมของกษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับผมจึงทำให้กษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยไปเกิดเป็นวัวนะครับดังนั้นคนที่ศรัทธาหรือนับถือองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยเขาจะไม่กินเนื้อวัวกันนะครับนี่คือเหตุผลนะ เหตุผลที่สองนะครับคือ หลังจากที่เมี่ยวจวงไปเกิดแล้วเนี่ย หลังจากที่ท่านดึงจิตขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับคน ชาวบ้านที่ศรัทธาที่รู้ ข่าวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตัดแขนท่านออกไป นะครับผมชาวบ้านก็ได้นำไม้มาแกะสลักเป็นรูปมือไปถวายให้กับเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสเห็นว่ามันมันเยอะเกินไป นะครับเลยถามเลยทูลถามพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรว่าจะนำไม้พวกนี้จะนำมือพวกนี้ไปไว้ที่ไหนท่านบอกว่าทำไมไม่ไม่มาติดที่หลังของท่าน นี่แหละครับคือต้นกำเนิดขององค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปางพันมือ นะครับผม นะนี่ก็คือตำนานย่อๆนะย่อๆน่าจะย่อๆของบริษัทอวโลกิเตศวรหรือบริษัทกวนอิมถ้าใครชอบคลิปนี้หรือใครใครชอบการตัดต่อของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆและการตัดต่อของผมด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
说结缘，八岁表姐，二十台上。